สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับ Volley FC หลังจากไทยชนะเซอร์เบียเมื่อวันที่ 2 ที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าเชียร์กันแทบจะฉี่เล็ดเลยทีเดียวนะครับ สาวไทยของเราก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะมาได้ 3-2 เซต 25-23 25-27 20-25 25-20 15-12 ในเกมนี้อัชราพรที่เคยทำแต้มได้สูงสุด ในเกมที่แล้วที่เจอกับบัลแกเรียก็โดนจี้ไป 60 ลูก แต่เจ้าตัวก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ ด้วยการพลาดเพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้น เรียกได้ว่าเหนียวแบบสุดๆเลยนะครับ ส่วนแนนทัดดาวเมื่อวานก็โดนบล็อกของเซอร์เบียจับทางได้นะครับ ส่งผลให้ทางชมพู่พรพันธ์เนี่ยต้องจ่ายเน้นไปที่หัวเสานะครับ งานนี้บีมพิมพิชยาก็เลยทำคะแนนได้สูงสุดที่ 32 คะแนนนะครับ มาดูอันดับโลกกันบ้างนะครับ ทีมสาวไทยของเรา หลังจากที่เอาชนะเซอร์เบียมาได้อย่างหวุดหวิดเมื่อวาน ก็ส่งผลให้อันดับโลกเลื่อนขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับ อยู่ที่อันดับที่ 15 ด้วยคะแนน 194 คะแนน หลังจากก่อนหน้านี้ที่เอาชนะบัลแกเรียที่ทำให้อันดับโลกเลื่อนจากอันดับที่ 19 ขึ้นมาที่อันดับที่ 16 และหลังจากชนะเซอร์เบียก็มาอยู่ที่อันดับที่ 15 นะครับ ส่วนเบลเยียมที่เจอกันในวันนี้นะครับ เบลเยียมนั้นอยู่อันดับที่ 13 ด้วยคะแนน 230 คะแนน แพ้เซอร์เบียมา 3-2 เซตนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสาวไทยเรายังคงฟอร์มการเล่นแบบเดียวกับที่เจอเซอร์เบีย ก็คงจะชนะไม่ยากนัก มาดูสถิติการพบกันของทีมชาติไทยกับทีมชาติเบลเยียมกันบ้างนะครับ Friendly International 2014 วันที่ 28 มิถุนายน 2014 นะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเบลเยียมแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 2-3 เซต 25-21 20-25 20-25 25-21 13-15 แล้วก็เจอกันในรายการเดียวกันในปี 2014 นะครับ ในวันที่ 3 กรกฎาคม 2014 ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเบลเยียม 0-3 เซต 20-25 20-25 15-25 แล้วก็ World Grand Prix 2015 นะครับ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2015 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเบลเยียมแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 1-3 เซต 11-25 23-25 25-22 14-25 เนชั่นลีก 2018 วันที่ 14 มิถุนายน 2018 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเบลเยียมชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 3-1 เซต 26-24 23-25 25-20 25-21 เฟรนลี่อินเตอร์เนชั่นแนล 2019 วันที่ 30 พฤษภาคม 2019 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเบลเยียมแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 2-3 เซต 25-21 20-25 20-25 25-21 13-15 เนชั่นลีก 2021 วันที่ 18 มิถุนายน 2021 ไทยแพ้เบลเยียม 3-1 เซต 23-25 24-26 25-23 15-25 วันนี้ก็อย่าลืมติดตามเชียร์สาวไทยของเรานะครับ 17 นาฬิกานี้ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ทีมชาติไทยพบทีมชาติเบลเยียม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ